ทั้งคู่พร้อม
Round one, fight!
WUSU สีแดง VICTOR I สีน้ำเงินครับ WUSU กำลังจะหาเข้าช่อง ช่องยังไงยังไม่ได้ตอนนี้ WUSUจัดการล้อไปก่อนวิกเตอร์นี่ถึงกับเป๋เลยทีเดียว WUSU ตีลังกาเล่นอยู่นะครับตอนนี้ ถือว่าเป็นแผนแต่ใบพัดนี่จะยังไงจะเข้าไปแบบไหน ตอนนี้ WUSU ได้เปรียบเล็กน้อยวิกเตอร์มีปัญหาเรื่องการขับเคลื่อนครับ ตอนนี้วิกเตอร์เคลื่อนที่ได้ ตอนนี้ยางแตกนะครับวิกเตอร์ยางแตกปะไม่ทันแล้วไม่มีร้านปะแถวนี้ซีคอนไม่มีปะยางนะครับจะไปยังไง WUSU หมุนสักหนึ่งรอบ เอายังไงดี จะต้องปิดเกมแล้วหรือเปล่าแต่ว่าอาวุธของวิกเตอร์วันนี่ยังคมกริบอยู่นะครับ พยายามหลอกล่อ WUSU นะครับยังไง ยังไง ตอนนี้ ยางอีกข้างก็เหมือนจะมีปัญหานะครับสำหรับวิกเตอร์วัน วิกเตอร์วันล้อหลุดไปแล้ว วิกเตอร์วันล้อหลุดไปเรียบร้อย อยู่ที่ WUSU จะปิดฉากนี้ยังไงนะครับวิกเตอร์วันบาดเจ็บมากพิการไปเรียบร้อยแล้ว WUSU ตอนนี้จะยังไง WUSUจะยังไง ต้องมาดูนะครับว่า WUSU จะทำยังไง ใบพัดของวิกเตอร์วันยังคมกริบอยู่นะครับ ถึงแม้ขาจะขาดแต่เหล็กในยังมี WUSU หาช่องหรือว่า แม่อ่านเกมไม่ออกจริงๆ WUSU จะทำยังไงตอนนี้วิกเตอร์วันไม่สามารถเดินได้แล้ว แต่อาวุธยังได้อยู่ครับ อาจารย์ยังให้แข่งต่อได้ ยังไง จะเข้ารูไหน กล้าหน่อย แต่ยังไง ตอนนี้ WUSU ยังหามุมเข้าไม่ได้ ยังหามุมเข้าไม่ได้ ชนหรือเปล่าจะชนไหม ไม่จะชนหรือเปล่าไม่ชนดิ ชนเดียว WUSU กากากลัวกลัวยังเชิง ยังไง โอ้โห เอาหัวใจจะวายวิกเตอร์วัน ตอนนี้ เดาเกมไม่ออกแล้ว ตอนนี้WUSUเคลื่อนไหวได้แต่ใบพัดมีปัญหา ส่วน VICTOR I พิการไปหนึ่งข้างแต่เหล็กในยังคมอยู่นะครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
หมดเวลา เหมือนทั้งคู่ ให้โอกาสซึ่งกันและกันอาจารย์ว่าไงครับ
วางรีโมทครับวางรีโมทครับ ขึ้นอยู่กับ3 นาทีนี้แหละครับ
แปลกมากเลยครับอาจารย์ครับทำไม WUSUถึงไม่ปิดฉากให้มันเรียบร้อย
3 นาทีที่พักนี่แหละครับ ไม่กล้าครับ <laughs> เพราะว่าอาวุธของทาง VICTOR I ยังทำงานอยู่ครับ
ผมก็คิดอย่างนั้นอาจจะกลัวเจ็บหนักหรือเปล่านะครับ
ครับ
ตอนนี้ต้องดูนะครับว่า VICTOR I จะกลับมาต่อแขนต่อขาได้หรือเปล่า ล้อถึงกับกระเด็นเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ WUSUนี่วางแผนมาเฉียบขาดมากตีลังกาเล่นนะครับถ้าใครสังเกต
ฝ่ายหนึ่ง บาดเจ็บที่ล้อนะครับอีกฝ่ายหนึ่งบาดเจ็บที่อาวุธนะครับดูว่า3 นาทีนี้ จะ ทันไหมครับ
ซีคอนไม่มีช่างปะก็จริง VICTOR I เอาช่างปะมาเองครับผม เปลี่ยนล้อเรียบร้อย ทีนี้แหละครับ ทีนี้แหละครับ ดูไปดูมาถ้าอ่านเกมแล้วถ้า VICTOR I เปลี่ยนล้อได้อาวุธเขายังแข็งแรงอยู่นะครับ
ครับผม
WUSUอาจจะเกิดปัญหาได้ แต่ก็อย่างที่เห็นจากโครงสร้างนะครับ โครงสร้างWUSUนี่กันล้อมาอย่างดีนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
เดาไม่ออกจริงๆ1 นาที ต้องมาดูว่า VICTOR I จะสามารถเปลี่ยนยางได้จริงไหมนะครับ ไหวไหม ต้องมาลุ้นกันนะครับเรามีเวลาให้จำกัดจริงๆ40 วิ คุณผู้ชมทางบ้านก็ร่วมลุ้นไปกับเราได้นะครับ อยู่ไหนก็ดูได้
เอาละครับ
เอาละ เอาละ VICTOR I ใส่เฝือกมาเรียบร้อย อยู่ที่WUSUแล้วนะครับไม่รู้ว่าอาวุธเขาจะทำงานได้แล้วหรือไม่ WUSU สีแดง Victor One สีน้ำเงินครับ
ทั้งคู่พร้อม
Round two, fight!
โอเค Victor One เคลื่อนไหวได้เหมือนเดิมไปมาได้เหมือนเดิมมันไส้มานาน มันไส้ WUSU มานาน WUSU ไปแล้วเรียบร้อย WUSU เละเลย
สีแดงไม่เคลื่อนที่นับ1
ตอนนี้
2 3 4 5 6
โอ้โห
7 8 9 10
โอ้ โห ต้องยอมรับ